สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ มาแนะนำเสื้ออีกตัวหนึ่งค่ะ ที่ผ่านคลิปที่แล้วนี่จะลงเป็นเขียวแดงเนาะ คราวนี้ มาดูก็เป็นขาวแดง พอดีผลมาจากการดูฟุตบอลโลกค่ะ จะมีทีมฟุตบอลที่เขาใส่ใส่เสื้อ ลายตาสก๊อตเนาะ ลายตาสก๊อต ขาวแดง ทีนี้บุภาก็เอาไหมพรมเนี่ยค่ะ มาถักเป็นลายง่ายๆ ลายง่ายๆ ขาวแดง ใส่แบบ สบายๆอย่างเงี้ย เป็นเสื้อลำลองนะ ใส่ พอใส่กับกระโปรงยีนแล้วออกมา ดูดีนะ บุภาว่าว่าดูดีเลยอะค่ะ ดูแบบกระชากวัยเหมือนกันเนาะ ที่จริงบุภาเนี่ย เออ จริงๆปีนี้ถ้าตามปฏิทินอะ ก็ครบ จะครบหกสิบแล้วนะคะ <laughs> จะหกสิบปีแล้ว ทีนี้ว่า เอ่อ ด้วยอายุอานามนะ ก็ ก็เยอะอยู่นะ เอ่อ ก็ประมาณว่า นึกว่าตัวเองยังสาวอยู่ตลอดประมาณนั้น นึกว่าตัวเองยังสมัยเหมือนเรียนมหาลัยอะไรเงี้ยค่ะ แต่สมัยเรียนมหาลัยเนี่ย เราก็ไม่มีสตุ้งสตังค์มาแต่งตัวเนาะ เราก็ไม่ได้มาแต่ง ทีนี้ พอ พอเราอายุเยอะ มีสตังค์ ก็มานิดนึง แต่งก็แต่งไม่ได้เนาะ ด้วย ด้วยวัย แต่ว่าก็อยากใส่นะคะ พอใส่กับกระโปรงยีน บุภาว่ามันสวยนะ สวยอยู่นะคะ เสื้อตัวนี้นะ เนี่ยค่ะ เป็นเสื้อลายง่ายๆ อันนี้ อันนี้ลุคใส่กับกระโปรงยีนนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู อีกลุคหนึ่งที่ใส่ ที่ใส่กับชุดทำงาน อันนี้ที่ใส่กับชุดทำงานเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นกระโปรงที่บุภาใส่ตลอดนะ เป็นผ้ายืด ก็ดู คือ คือในลุคทำงานก็โอเคนะ บุภาว่าก็โอเค อยู่ที่ว่าท่านผู้ชมจะชอบลุคไหน อันนี้เสื้อตัวนี้ใส่ได้หลากหลายนะคะ คือวัยรุ่นก็ถักได้นะ มันเป็นลายที่ง่ายๆค่ะ แต่ทีนี้บุภาก็ด้วยไหมพรมมันถักแป๊บเดียวก็เสร็จนะ เสื้อตัวนี้ถักอยู่ สองวันก็เสร็จแล้วค่ะ ถักง่ายๆ ใช้ไหมพรมมันถักแป๊บเดียวได้ แต่งระบายตุ้งติ้งนิดนึง ระบายตุ้งติ้งนะบุภาว่าพอทำออกมาแล้วบุภากลับชอบนะ กลับชอบ ก็คือเป็นลายสก๊อตแบบนี้ค่ะ ด้วยลายง่ายๆเนี่ยบุภามีถักตัวหนึ่งก็คือ ฟ้าขาว อันนี้แดงขาว เขียวแดงอะไรเงี้ยค่ะ ออกมาแล้วแบบบุภาว่ามัน มันดูโอเคอ่ะ มันดูโอเคนะ แต่ว่าอันนี้ อันนี้ก็จะดูเพรียวหน่อย เพราะด้วยที่กระโปรงนะ มันเป็นผ้ายืดนะ เป็น เป็นสายเดี่ยวค่ะ เป็นสายเดี่ยวผ้ายืด เป็นสายเดี่ยวผ้ายืด แต่ว่าลุคที่แบบถ้าเราดูกระชากไวหน่อย ก็ต้องเป็นลุคนี้ นี่นะคะ ก็เป็นลุคกระโปรงยีนนะ ใส่ลำลองได้ อันนี้ผู้ผาใส่ไปทำงานนะเนี่ย <laughs> ก็ใส่ ก็ใส่ได้ค่ะ ก็ใส่ได้ มันเป็นกระโปรงยีนยาว ย้วยๆหน่อย แต่ว่าออกมาบุภาว่ามันก็ ก็ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ เนี่ยท่านผู้ชม คือบางทีแต่งตัวเนี่ยค่ะ ก็อาจจะกับเสื้อถักนะ บางทีเสื้อถัก บางท่านก็อาจจะมองว่ามันเชย มันโบราณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลอง ลองเอามาแต่งดูบุภาว่ามัน มันมีตัวเดียวในโลกนะคะ มัน มันไม่มี มันไม่มีใครทำได้นะ เพียงแต่เราทำมันขึ้นมาค่ะ เราทำขึ้นมา ลายก็ เราก็ประยุกต์เอา ตัวเสื้อเนี่ยมัน คือเรา เราทำเสื้อออกมาเนี่ยค่ะ มันเป็นตัวเดียวอ่ะ มันเป็นที่เป็น เป็นเอกลักษณ์ของเราอะค่ะ เออ เราไม่ต้อง เดี๋ยวนี้บุภาไม่ ไม่ได้ไปซื้อเสื้อผ้าที่ข้างนอกเลยนะคะ ที่เขาขาย ไม่ได้เงินบุภาหรอก ก็ ก็จากเสื้อถักนะคะ ไหมพรมก็ม้วนหนึ่งก็ไม่กี่บาทเนาะ เสื้อตัวนี้ก็ตกประมาณไหมสามม้วนอะ แต่ว่าบุภาซื้อมาสี่นะ เพราะเผื่อ เผื่อ เผื่อกัน กันเหนียว ถ้าทำตัวใหญ่ แต่เสื้อตัวนี้มัน มันใช้ไม่เยอะ ใช้ไม่เยอะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเสื้อกันค่ะ อันนี้บุภาใช้ไหมพรมนะ แต่ไม่ได้เอาตัวอย่างไหมพรมมาให้ดู ไหมพรมเส้นเล็กค่ะ ไหมพรมเส้นเล็กนะ เสื้อตัวนี้บุภาทำเป็นแบบคอสี่เหลี่ยมนะ คอสี่เหลี่ยม บุภาจะทำดอกไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ไม่ได้ใหญ่มาก ขึ้น ขึ้นไหล่ ขึ้นตรงคอเนี่ยค่ะ บุภาใช้แค่ดอกครึ่ง ก็คือขึ้นไปหนึ่งดอก แล้วก็ตรงไหล่เนี่ยพับครึ่งเนาะ เป็นดอกครึ่ง วงแขนเห็นไหมคะ วงแขนเนี่ย แขนมันจะไม่ใหญ่มาก ก็คือใช้สองดอก สองดอกครึ่งค่ะ สองดอกครึ่งนะ แล้วก็ต่อจากตรงแขนมาเนี่ย ดอกเดียว ดอกเดียวก็จะได้แขนกระดิ่งพอดี แล้วก็มาทำระบาย ตุ้งติ้งเนี่ยค่ะ ตุ้งติ้งเนาะ ตุ้งติ้งนี้ออกมา เนี่ยค่ะ ส่วนตัว ตัวเสื้อเนี่ย ก็คือใช้รอบตัวเนี่ยค่ะ ใช้สิบดอก ใช้สิบดอกนะ คือบัวผาใช้ ใช้แค่สี่ดอก แปดดอก รอบตัวแปดดอกไม่พอค่ะ บัวผาก็เลยมา มาเพิ่มข้างเนี่ยค่ะ เพิ่มข้าง เพิ่มข้างตรงนี้เนาะ เพิ่มข้างเพื่อ เพื่อให้เราใส่สบาย ความยาวของดอกนะคะ ก็ใช้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าดอกครึ่ง ความยาว ห้าดอกครึ่ง ความกว้างรอบตัว สิบดอก สิบดอกเนี่ยค่ะ เสื้อตัวนี้ก็เป็นเสื้อที่แบบ นี่นะคะ ตรงระบาย ตุ้งติ้ง ตุ้งติ้งด้วยสีแดง จะใช้สีขาวก็ได้ แต่ว่าบุพัดก็คือให้ ให้สี เอาสีเข้ม สีเข้มนำค่ะ ความกว้างของตัวเสื้อตัวนี้ ยี่สิบเอ็ด นิ้วค่ะ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ความกว้างนะ ตกที่ ยี่สิบเอ็ด ด้วยที่เป็นไหมพรมเนาะ ก็จะตัวหลวมๆ ก็หลวมไม่ใหญ่ ไม่ ไม่ได้เยอะมากค่ะ ไม่ได้เยอะมาก ความยาว ความยาวอยู่ที่ สิบแปด สิบแปด นิ้วค่ะ ความยาว สิบแปด นิ้ว ความยาว สิบแปด นิ้ว ถ้าใครที่บุผาใส่เสื้อผ้าก็ เอ็กซ์ แอล นะคะ เอ็กซ์ แอล เนาะ เนี่ยค่ะ ทำคอสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะคะ แล้วเราเก็บขอบนะ มันจะได้เสื้อแบบสไตล์สบายๆ เนี่ยค่ะ แต่งก็ประมาณแขนกระดิ่ง แขนกระดิ่งนิดนึง นี่นะคะ แขนเนาะ พอดีใช้โทรศัพท์ถ่ายเนาะ มันไม่ได้ตั้งกล้อง <laughs> ไม่ได้มีคนถ่ายให้ เนี่ยค่ะ แขนโผล่ออกมานิดเดียว ตรงครึ่งเห็นไหมคะ เอามาเกี่ยวกัน ท้องแขนเนาะ เพราะ เพราะมันต่อกันแค่นั้นเอง แขนออกมาก็ไม่ได้ แขนก็ไม่ได้ใหญ่มาก ก็พอดี สไตล์ดอก ทำดอกนะคะ ก็ไม่ได้ยากนะ ทำดอกเนี่ยค่ะ คือด้วยที่มันเป็นไหมพรม บุผากลัวมันร้อน บุผาก็เลยทำ ทำช่องว่างในตัวลายมันนะคะ ในตัวลาย แต่ที่จริงเสื้อ เสื้อนักบอลน่ะ เขาขาวแดง ทึบเลย แต่ทีนี้ถ้า ถ้าเราเอามาทึบ มันจะร้อนเกินไปค่ะ มันจะ เราจะใส่หน้าอื่นไม่ได้ เออ ก็เลยทำแบบนี้ เนี่ยค่ะ อันนี้ตัว ตัวแบบนะ ท่านผู้ชมก็ อันนี้ไม่มี ไม่มีตัวอย่างลาย ไม่ได้ถักให้ดูนะคะ ด้วยมันถักง่ายๆเนาะ มันถักง่ายๆ เนี่ยค่ะ ดูตาม ดูตามแบบนี้ก็ ก็ได้แล้ว ตรงโซ่นี่ก็เอาแค่สามโซ่ ตรงเว้นนะคะ ตรงเว้นที่โซ่ระหว่างกันเนี่ย ใช้สามโซ่แค่นั้นเอง สามโซ่หลักเนี่ยก็เห็นอยู่แล้วนะ ชัดเจน นี่นะคะ ท่านผู้ชมจะถักตามนี้ก็ได้ ถักแค่สามรอบ ลายนี้นะ ถักแค่สามรอบ คือที่ ที่เอาที่แบบไม่ ไม่ถี่ เพราะว่าต้องการให้มันระบายอากาศจะได้ไม่ร้อน <laughs> จะได้ใส่ในทุกฤดู ตุงติงนิโซ่บุพาใช้ ใช้ ใช้ ใช้สิบ สิบโซ่นะคะ สิบโซ่ แล้วก็เกี่ยวตรงนี้ ตรง ตรงที่ ตรงเนี้ย สามโซ่ เนี่ยค่ะ ตรงปุ่มมันอะ ทำตุ้งติ้งออกมานิดนึง นี่นะคะ อันนี้อยู่ที่ว่าเราจะเอาเท่าไหร่นะ ตรงเนี้ยหลักมันอะ เนี่ยค่ะ ทำ ทำนี่ง่าย ง่ายๆ แต่ว่าใส่ออกมาสวยนะ ใส่กับกระโปรงยีน ใส่กับกระโปรงทำงาน มันเป็นใส่เสื้อผ้าง่ายๆ อะไรประมาณนี้ค่ะ ไหมพรมเนาะ ถักแป๊บเดียวได้ ไหมพรม แต่ถ้าถ้าจะให้ดี ใช้ไหมซัมเมอร์ก็จะดีที่สุดค่ะ แต่ทีนี้ด้วยบุผาถักแบบไวๆอ่ะ ไวๆ ให้เสร็จไวๆ เพราะไม่งั้นมันก็ มันก็ไหมที่มีเนาะ ถ้าไม่งั้นนะ มันจะถักนานเกินไป ถ้าใช้ไหมซัมเมอร์ก็เลยเอาไหมพรมแป๊บเดียวได้ เวลาเรา เวลาเรารีดเราก็ไม่ต้องรีดอีกนะคะ ถักเสร็จ ถักเสร็จรีด รีดด้านนี้นะ เวลารีดรีดด้านนี้นะคะ รีดรีดด้านหลัง ด้านนี้เราไม่รีดนะ ด้านนี้ไม่รีดเลย รีดครั้งเดียว พอถักเสร็จรีด แล้วก็ไปซัก หลังจากนั้นไม่รีดอีก ก็ แต่ต้องลงน้ำยาปรับผ้านุ่มนะเสื้อถัก ไม่งั้นมัน มัน มันยังไงอ่ะ มันจะแข็งๆเนาะ เดี๋ยวมันคัน เป็นไหม มันไม่เหมือน ไม่เหมือนเสื้อ ก็มาให้ท่านผู้ชมดูก็จะ ห่างหายไป ไปนานอยู่พอสมควร ด้วยภารกิจของงานมันเยอะ ช่วงปลายปีค่ะ เร่งยอดเร่งเป้า ก็ไม่ได้ยอดไม่ได้เป้าหรอก <laughs> แต่ว่า ด้วยเขาก็ คือถ้าทำทันมันก็ดีเนาะ ทำทันมันก็ดี ทีนี้ว่า เราก็ไม่ทัน ไม่ทันก็ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น เออ ทีนี้มันก็ ยุ่งเหนื่อย ก็ไม่ได้มาลงคลิป พอดีวันนี้ว่าง ไม่ได้ไปต่างจังหวัด ไม่ได้ไปไหน อยู่บ้าน อากาศเย็นๆ แล้วมาลงให้ท่านผู้ชม ดูนิดนึงว่าห่างหายไปนานเนี่ย ถักเสื้อได้กี่ตัวแล้ว เนี่ยบุปผาแนะนำเลยนะเนี่ย ท่านผู้ชมที่ ที่เป็น อ่า อยู่ ที่ดูอยู่เนาะ ที่ดูเนี่ยค่ะ ลอง ลองดูนะ อืม กระโปรงนี่บุปผาซื้อมือสองนะ ไม่ใช่มือหนึ่งนะ กระโปรงยีนเนี่ย เขาขายตัวไม่ ไม่กี่บาท ไปซื้อที่โลตัสศาลายา คือ คือบุปผาเนี่ยเป็นคนชอบ ชอบยีนอะ ชอบยีนนะ บาง บางทีไปดูที่ ที่ห้างอะ ที่ตามยี่ห้ออะไรพวกเนี้ย มันไม่ค่อยมีไซส์ใหญ่อะ เขาไม่ค่อยทำออกมา แต่ทีนี้พวกกระโปรงยีนมือสองเนี่ย มันจะเป็นของต่างประเทศที่เขาชอบใส่ คือบ้านเราไม่ค่อยใส่ อาจจะบ้านเราไม่ค่อยใส่เนาะ แต่บุปผาใส่ บุปผาว่ามันสวยนะ แบบมันสวย คือถ้า ถ้ารวมแล้วเนี่ย ก็คือรวมทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ย ก็ ก็ไม่กี่บาทเอง แต่ดู แต่พอเราใส่แล้วออกมาก็ดูดีเนาะ ดูดี คือบุปผาก็ไม่ได้รังเกียจเสื้อผ้ามือสองนะ เราก็ถ้าสวยบุปผาก็ซื้อ ก็คือไม่ได้ ไม่ได้ยึดติดกับว่ายี่ห้อ คือเมื่อก่อนน่ะ สาวๆก็อาจจะแบบบ้ายี่ห้อนิดนึง แต่ตอนหลังนี่ไม่แล้ว ก็คือเอาที่มันใส่ ใส่ออกมาสวย ใส่ออกมาในความรู้สึกของเราดูดีอะไรประมาณนี้ค่ะ บุปผาก็ ก็ใส่นะ ก็ใส่ คือไม่จำเป็นว่าเงินเดือนมากเงินเดือนน้อยนะ เออ ที่จริงเงินเดือนบุปผาก็ ก็ถ้า ถ้าในทั่วไปก็ไม่ถือว่าน้อยนะ ก็ถือว่าโอเคนะ เงินเดือนหกหลักอะ คือเรา เราซื้อยี่ห้อก็ได้ แต่ว่า เราเห็น ประมาณ มันไม่มีขายอะ <laughs> มันไม่มีขายนะ อันนี้พอดีไปเจอ เอ้า ออกมาแล้ว มันก็จะฟิตๆหน่อยนะ แต่ว่าใส่ออกมาแล้วสวยมากเลย สวยมากเลยกระโปรงยีนตัวเนี้ย แต่อีกตัวหนึ่ง อันนั้น อันนั้นซื้อยี่ห้อหลายตังค์ แต่ว่าอันเนี้ยซื้อไม่ ไม่กี่ร้อย จำไม่ได้ว่าเท่าไหร่ แต่ไม่ ไม่แพงอะ ไม่แพง ไม่แพงนะ เนี่ยท่านผู้ชมก็ลองดูว่า เออ เรา เรา ถ้าเรามีเสื้อถักเราถักเองอย่างเงี้ยค่ะ เราไปใส่ยังไงก็ได้ คือเราไม่ต้อง เราไม่ต้องรู้สึกว่าเออเราอายุเยอะเราไม่กล้าใส่ไม่เป็นไรค่ะใส่ไปเถอะเอาที่เราสบายใจนะตัวเราเองค่ะบุปผาเนี่ยไม่ไม่ได้มาสนใจคนจะมองนะ เป็นคนที่ไม่สนใจว่าใครจะมองคือบุปผาอยากแต่งก็แต่ง คือแต่งตัวก็ประมาณอย่างเงี้ยค่ะก็คือ ถ้าเราไปแต่งให้มัน ดูกางเกงกางเกงเอวยืด <laughs> หลวมๆอะไรประมาณมันก็ยิ่งไปกันใหญ่นะคะที่จริงบุปผาจะหกสิบเนี่ยมันบุปผาว่าถ้าเราแต่งอย่างเงี้ยมันก็ดูเราไม่แก่เออดูเราดูเรายังสาวอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาแนะนำท่านผู้ชมว่าใส่เสื้อถักแล้วเราก็ใส่กับกระโปรงกางเกงให้มันดูแบบ ดูออกมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะได้ดูกระชากวัยขึ้นมานิดนึงเนาะ ก็ฝากท่านผู้ชมไว้ว่า ไม่ใช่ว่าเสื้อถักเนี่ยสำหรับผู้สูงอายุไม่ใช่เนาะเราก็ใส่ได้อยู่สาวๆก็ใส่ได้พูดถึงสาวๆเนี่ยก็ใส่ได้นะ ยิ่งจะดูดีซะอีกนะสาวๆมาใส่เสื้อถักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวนี้เขาก็ใส่นะแต่เขาเป็นใส่เป็นเอวลอยอะไรประมาณนี้ แขนกุดเอวลอยแต่เราใส่อย่างเขาไม่ได้ไงเราต้องมีแขนมีอะไร เราก็แต่งให้มันสมวัยเราแล้วก็ดูโอเคนะ ก็มาฝากท่านผู้ชมว่าเสื้อถักใส่กับ ชุดไหนก็สวยได้ก็ฝากไว้ค่ะขอให้มีความสุขทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ